สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ส่งงานซ่อมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ามือสอง GX35 นะครับ ส่งไปจังหวัดยโสธรนะครับ ยโสธรคุณวิทูลลอยเมฆนะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าส่งมา 2 ตัว GX35 กับ GX50 ตัวนี้ทำการจัดส่ง GX35 ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ทำการตีปลอกสูบ เปลี่ยนลูกสูบแหวน เปลี่ยนคาบู ชุดกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำการเทสก่อนการจัดส่ง เอาลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายนะครับ ลองเร่งดู ไม่มีควันเลยนะครับ ตัวนี้รหัสเลขเครื่องนะครับ เดี๋ยว GCAMT นะครับ 3841955 นะครับ ตัวนี้ตัวแท้ไม่สลับเครื่องนะครับ ลูกค้ารอรับสินค้าได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ จะส่งไปให้ก่อน ส่วนตัว GX50 นะครับ จะช้าหน่อย เดี๋ยวจะทำการจะส่งตามไปนะครับ ตามนี้นะครับ ลูกค้ารอรับสินค้าได้เลย สวัสดีครับ